ซื้อโมเดลยังไงไม่ให้โดนโกง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่าผมก็เป็นคนที่ซื้อโมเดลเรื่อยๆนะ แบบว่าค่อยๆทยอยซื้อทีละตัว2ตัวที่อยากได้ แล้วก็ประจวบว่าช่วงหนึ่งก็ไปเจอพ่อค้าคนหนึ่ง แล้วก็ทำการติดต่อซื้อขายกันนะครับ สุดท้ายก็ เป็นการโกงเกิดขึ้น แต่เคสนี้ผมยังโชคดีที่สามารถแจ้งความแล้วก็ตามหา คนที่โกงเจอแล้วก็ได้เงินคืนนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยที่จริงแล้วอะถ้าเราไม่รู้จักคนโกงหรืออะไรนี้เลยอะมันยากมากๆที่จะได้เงินคืน ก็เลยมาเป็นหัวข้อในวันนี้นะครับ Figure to the Moon ใน EP ที่ 6 เราจะสามารถซื้อโมเดลยังไงไม่ให้โดนโกงนะครับ ไม่ให้โดนโกงเลยก็ยากนะครับ เรียกว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดละกัน เพราะว่าใครๆก็อยากได้โมเดลโดยที่ไม่โดนโกงกันนะครับ ข้อแรกเลยก็คือซื้อกับทางหน้าร้านเลยนะครับ หรือแหล่งซื้อขาย ถ้าในกรุงเทพที่ผมรู้จักนะ ก็จะมี2แหล่งใหญ่ๆ ก็คือ ฟอร์จูน รัชดา แล้วก็เมกาพลาซ่านะครับ หรือว่าคนไทยก็ติดปากว่าสะพานเหล็กเนาะ พอเราเข้าไปเมกาพลาซ่านะครับ เราก็จะรู้สึกว่าเรากำลังเข้าอยู่ในภวังค์ของ ฟิกเกอร์โมเดลนะครับ แล้วก็ยากมากๆที่เราจะออกมาโดยไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมา ซึ่งวิธีนี้ผมว่ามันป้องกันความเสี่ยงได้ถึง 99.99% เลยนะครับ ว่าจะโดนโกงเนาะ อย่างตรงเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กเนาะ มันก็จะมี ร้าน Official ด้วยก็คือร้านบันเพสโต ฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะซื้อโมเดลหรือว่าอยากไปเดินดูเฉยๆก็ได้ ก็เป็นแหล่งที่น่าสนใจนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือการซื้อกับ เพจร้านค้าหรือพ่อค้าที่มีเครดิตค่อนข้างที่จะได้รับการันตีว่าเป็นร้านที่ซื้อขายจริงๆนะครับ เนื่องจากทุกวันนี้การซื้อขายออนไลน์มันเยอะขึ้นมากๆนะครับ ฉะนั้นก็จะมีร้านค้าที่ขายฟิกเกอร์โมเดลในออนไลน์เหมือนกัน ซึ่งบางร้านเราก็ไม่รู้ว่ามีสินค้าจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ฉะนั้นการเช็คเครดิตก็จะเป็นทางเลือกที่ลดความเสี่ยงได้ อย่างเช่นถ้าเราซื้อขายในแอปส้มแอปน้ำเงินนะครับ ก็ นั่นแหละมันมีรีวิวให้ดูเนาะว่าเป็นสินค้าอะไรยังไง อย่างถ้าซื้อขายในบางกลุ่มนะครับ ก็จะมีการ เรียกได้ว่า โจรหัวหมอละกัน แบบว่าสมมติว่า ร้านค้า A เป็นร้านค้าที่ได้รับ เครดิตดีมากๆนะครับ เขาก็จะสร้าง ชื่อบัญชีที่เป็นเหมือน A นะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่เลขบัญชีแล้วก็ชื่อนามสกุลเลขบัญชีที่โอนนะครับ ฉะนั้นเวลาเราจะซื้อขายอะไรเราก็เช็ค ชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ดีๆด้วย แต่ถ้าถามว่ามีพ่อค้าหรือร้านค้าที่ยัง ไม่ได้มีเครดิตมากๆล่ะ เราจะสามารถ เช็คได้ไหมว่า เป็นร้านค้าที่มีประวัติที่ไม่ดีอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ สามารถทำได้นะครับก็คือข้อ3เนาะก็คือการที่เข้าเว็บไซต์ blocklistseller.com นะครับซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ที่ทำขึ้นมาให้ เราหรือว่าคนที่อยากจะเช็คเครดิตชื่อนามสกุลเลขบัญชีนะครับว่ามีการโกงหรือเปล่า ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ผมว่าดีมากๆเลยเป็นเว็บไซต์ที่แบบสามารถเช็คได้เลยว่า คนคนนี้มีประวัติไม่ดีหรือเปล่าแล้ว ยอดราคารวมที่เสียหายไปประมาณกี่บาทในที่คนฟ้องมาในเว็บไซต์นี้เนาะ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็จะสามารถลดความเสี่ยงที่เราจะโดนโกงได้เช่นกันนะครับ คอนเทนต์วันนี้ที่ผมทำมาเพราะว่า คืออย่างเคสของผมอะผมว่าผมก็มีการป้องกันที่ค่อนข้างที่จะแบบ ป้องกันพอสมควรนะแต่ว่าสุดท้ายผมก็โดนโกงอยู่ดี ก็เลยคิดว่า อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆแบบว่า ระวังกันมากขึ้นนะครับ ถ้าจะเล่าให้ฟังก็คือเคสของผมมันแบบว่าคือเขาเป็นพ่อค้าที่ซื้อขายโมเดลจริงๆประมาณปี2ปีแล้วพอมาเป็นช่วงโควิด เขาก็ เกิดปัญหาทางการเงินเนาะเขาก็เลยต้องหาเงินอะมาหมุน เขาก็เลยเลือกวิธีการโกงนะครับก็คือโพสต์สินค้าที่เขามีจริงๆนั่นแหละ แล้วก็ชื่อนามสกุลเลขบัญชีของเขาที่ซื้อขายจริงๆนะก่อนที่จะโกงอ่ะเอามา ซื้อขายนะครับ ผมก็เป็นคนที่ได้รับความเสียหายแรกๆเนาะแต่ถามว่าเคสนี้พอผมได้เงินคืนแล้วก็ยังมีคนที่ โดนโกงกับคนนี้เรื่อยๆนะ อย่างผมที่แจ้งความแล้วสามารถติดต่อกับ คนโกงได้แล้วก็ สามารถไกล่เกลี่ยคืนเงินกันได้อันนี้ผมมองว่า ผมว่าการที่ผมได้เงินคืนอ่ะเพราะผมมีชื่อนามสกุลเลขบัญชีเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่แล้วก็ เลขบัตรประชาชนของเขานะครับพอดีว่าพอเขาเป็นพ่อค้าที่เคยมี เครดิตซื้อขายเนาะเขาก็เลยเป็นแบบว่าเหมือนเป็นที่รู้จักในวงการซื้อขาย ก็เลยสามารถตามตัวได้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ คือต่อให้สตอรี่ของเขาอาจจะแบบว่า น่าเห็นใจอะไรยังไงผมก็มองว่าวิธีการนี้ก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีผมก็ ไม่สนับสนุนให้ใครใช้วิธีแบบนี้เนาะ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คือการป้องกันความเสี่ยงที่เราจะโดน ฉ้อโกงหรือว่าโดนหลอกขายโมเดลอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆการโกงในวงการโมเดลอ่ะมันมีมาค่อนข้างที่จะแบบมีมาเรื่อยๆแล้วแหละ แต่ว่ามันมาดังจริงๆตอน ต้นปีนี้เพราะว่า ยอดเสียหายมันสูงจริงๆรู้สึกว่าน่าจะประมาณ10 ล้านนะครับมันก็เลยแบบว่า เป็นข่าวขึ้นมา จริงๆแล้วมันก็จะมีร้านค้าที่เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ายอดอาจจะไม่ถึง8หลักอาจจะ 5-6 หลักอะไรอย่างนี้มันก็เลยยังไม่เป็นข่าว แต่ก็นั่นแหละต่อให้ยอด 5-6 หลักอะแต่ว่าผู้เสียหายมันก็คือผู้เสียหายจริงๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปเนี้ยจะมีประโยชน์ต่อคนฟังไม่มากก็น้อยเนาะต่อให้เล็กน้อยก็ยังดีนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะมารีวิวหรือว่ามาพูดคุยอะไรกันอีกเนาะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ